สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุ้มบุญคำศรี วันนี้จะมาสอนเรื่องการนำความร้อนของวัสดุค่ะ การนำความร้อนของวัสดุเป็นการถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า โดยไม่ผ่านอนุภาคของวัสดุค่ะ วัสดุที่ความร้อนถ่ายโอนผ่านได้ดี เรียกว่าตัวนำความร้อน มักเป็นโลหะ เช่น เงิน ทองแดง ทองคำ เหล็ก วัสดุที่ความร้อนถ่ายโอนผ่านได้ไม่ดีนะคะ เรียกว่าชนวนความร้อน เช่น พลาสติก ไม้ แก้ว ผ้า ยาง กระเบื้อง เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างลักษณะการนำความร้อน เช่น กาต้มน้ำ บริเวณที่กาต้มน้ำถูกไฟจะเป็นบริเวณที่นำความร้อน เพื่อทำให้น้ำที่อยู่ด้านบนสุกค่ะ ส่วนบริเวณหูจับของกาต้มน้ำมักจะเป็นชนวนความร้อนอย่างพลาสติก เพื่อทำให้เราสามารถจับได้โดยไม่รู้สึกร้อนนั่นเองค่ะ วัสดุกลุ่มโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดคือเงินค่ะ ส่วนวัสดุกลุ่มโลหะที่นำไฟฟ้าได้น้อยที่สุดคือตะกั่วค่ะ การถ่ายโอนความร้อนมี 3 ลักษณะค่ะ 1. การนำความร้อน คือการถ่ายโอนความร้อนผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำค่ะ โดยตัวกลางก็คือของแข็งนะคะ ไม่เคลื่อนที่ เช่น การเอามือไปแตะกาน้ำร้อนค่ะ 2. การพาความร้อน คือการถ่ายโอนความร้อนผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวหรือแก๊ส ซึ่งตัวกลางก็คือของเหลวหรือแก๊สเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปด้วยในทิศขึ้นเท่านั้นค่ะ ค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ คือการแผ่รังสีความร้อน คือการถ่ายโอนความร้อนโดยไม่อาศัยตัวกลางค่ะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ